ตัวนี้เป็นตัว top นะคะ มีชุดแต่ง อาร์ เอส มาให้แล้วรอบๆคันด้วย จอตรงนี้นะคะจะมี Navigator นำทางด้วย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ของเราได้ เป็นรถยนต์มือเดียวนะคะ เจ้าของมือเดียวมาจากป้ายแดง ไมล์เพียง ห้าหมื่นสามพัน กับ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแนนในตอสบายเก่งพระรามเก้านะคะ พบกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะนำรถยนต์หนึ่งคันมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับรถยนต์ในวันนี้บอกเลยค่ะว่าสมรรถนะนะคะ ภายในนั่งกว้างสบายแล้ว ยังประหยัดมากอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงาน และก็ยังผ่อนสบายกระเป๋านะคะสำหรับรถยนต์ในวันนี้นะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสองห้า RS ตัวนี้เป็นตัว top นะคะ มีชุดแต่ง อาร์ เอส มาให้แล้วรอบๆคัน เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันออปชันการใช้งานของเขาค่ะ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ รถยนต์ยังปีใหม่แล้วก็ไมล์ไม่เยอะนะคะ ตัว อาร์ เอส เขาจะเป็นตัวที่เป็นตัว top มีชุดแต่งมาให้ด้วยเรียกว่าชุดแต่ง อาร์ เอส รอบๆคัน ไฟคู่หน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้อีกหนึ่งคู่บริเวณกันชนด้านล่างนี้ค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้สวยงามมากตัดกับตัวรถ ตรงกลางเนี่ยโลโก้ของแบรนด์ Suzuki เป็นโครเมียมมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เรียกได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าทันสมัยนะคะ ไม่ตกยุคแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องนิดนึงค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องของ SUZUKI CIAZ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็จริง แต่ว่าเขาเป็น Eco Car ที่เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย แต่ สี่ สูบนะคะ เพราะฉะนั้นสมรรถนะการขับขี่ของเขาก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะทำงานควบคู่ไปกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะคะตรงนี้ และภายในห้องเครื่องของคันนี้ค่ะ บอกเลยค่ะ เครื่องยนต์ทำงานปกติมากๆ แบตเตอรี่อะไรต่างๆนะคะทำงานปกติเลย ในจุดแต้มสี คิว ซี จากโรงงานจุดต่างๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมด้วย ในด้านของตัวถังบอดี้ของเขานะคะ คานหน้าแก้มซ้าย แก้มขวา ฝากระโปรง ทุกจุดนะคะ หัวน็อตคือเดิมๆเลย และคันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ของเขาแค่เพียง ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ถือว่ารถยนต์เนี่ยวิ่งมาไม่เยอะเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองใช้งานสักคันนะคะ อยากให้ดูเก่งพระรามเก้าก่อนเลยค่ะ อยากให้ดูเราเป็นที่แรกเลย เพราะเรามั่นใจว่าเราเลือกแต่รถสวย รถดีมีวารันตีหลังการขายทุกคันนะคะ ดูกันในส่วนของด้านหน้าและห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านข้างกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ Ciaz คันนี้เขาเป็นรถยนต์ประเภทเก๋งสี่ประตู แต่ว่าเครื่องยนต์เป็นอีโคคาร์สังเกตให้ดีนะคะ body ของเขาเนี่ยค่ะ ด้านข้างตัวรถค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ตัวล้อจะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ซึ่งล้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นล้อเดิมที่มาจากโรงงานเลยค่ะ กระจกข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกข้างด้วย มือจับประตูทั้ง สี่ ประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เขาเป็นตัว Top RS เพราะฉะนั้นระบบเปิดประตูของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ keyless อัจฉริยะหรือว่า immobilizer นั่นเองค่ะ สามารถเปิดประตูได้จากปุ่มเล็กๆ ที่อยู่ตรงบริเวณมือจับตรงนี้นะคะ ดีไซน์ด้านข้างก็ดูโดดเด่นสวยงามค่ะ เน้นรูปลักษณ์ที่ทันสมัยดูดีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ด้านหลัง และก็จะพาไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายของ Ciaz เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย สอง ชั้นขนาดใหญ่มองเห็นได้อย่างชัดเจน และก็เคยมีคนบอกว่าไฟท้ายของ Ciaz เนี่ยดูสวยงามดูโฉบเฉี่ยวมาก ยิ่งขับขี่ในเวลากลางคืนนะคะ ดูเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ คันนี้เขาก็จะมีกันชนแต่งนะคะ แถบที่คาดด้วยสีดำแล้วก็ตกแต่งไฟทับทิมอีกด้วย บริเวณนี้นะคะจะเป็นสปอยเลอร์ท้ายซึ่งมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้นั่นเอง คาดด้วยคิ้วโครเมียม เพื่อให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะคะ บริเวณนี้ก็จะสกรีนสัญลักษณ์เป็นโครเมียมคำว่า Suzuki ค่ะ ด้านนี้บอกชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า อาร์ เอส อยู่ตรงนี้ด้วยตอกย้ำเรื่องของความเป็นชุดแต่ง อาร์ เอส นั่นเองค่ะ จุดเด่นของ Ciaz อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เก็บสัมภาระด้านท้ายค่ะ เดี๋ยวนะลองพาไปชมเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วก็ลึกเข้าไปถึงด้านในเลย สามารถจุกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ได้ถึง สอง ใบเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะคะ ก็จะมีชุดปะลมยางฉุกเฉิน แม่แรงแล้วก็ตัวขันน็อตต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะไม่มียางอะไหล่มาแล้ว รถยนต์ปีใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมียางอะไหล่มาแล้วค่ะ และตัวถังค่ะด้านท้าย บริเวณฝากระโปรงตรงนี้นะคะ เดิมทุกจุดเลยค่ะ หัวน็อตเม็ดอาร์คร่องต่างๆ เดิมๆไม่มีขยับเลยค่ะ รับประกันคันนี้ไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุ ไม่เคยโดนเฉี่ยวโดนชนมาอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ Ciaz ที่ราคาเบาๆกว่านี้ เรามีอีกหนึ่งคันนะคะ จะเป็นตัว หนึ่งจุดสองห้า จี แอล ตัวเริ่มต้น ราคาถูกกว่านี้อีกค่ะ และเป็นสีขาวด้วย ตรงนี้ก็ให้ข้อมูลไว้เผื่อสนใจนะคะ เราดูกันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของดีไซน์ภายนอกทั้งหมด เดี๋ยวนันพาไปชมฟังก์ชันแล้วก็ออปชันการใช้งานภายในกันค่ะ ตอนนี้นันก็ลองขึ้นมานั่งภายในของเจ้า SUZUKI CIAZ คันนี้แล้วนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำบริเวณคอนโซลด้านหน้า แล้วก็แผงประตูด้านข้างเนี่ยจะเป็นแถบสีเทา ตกแต่งนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ แต่ส่วนมากก็คือจะเป็นโทนสีดำเกือบทั้งหมดเลยค่ะ บริเวณเบาะตรงนี้นะคะ ทั้งคันเลยจะเป็นเบาะหนัง ซึ่งใครที่ชอบเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่าน่าจะตอบโจทย์เลยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที แล้วขับขี่ได้ง่าย ๆ เลย ฟังก์ชันออปชันต่างๆ ที่จัดมาให้ก็ถือว่าครบครันค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวท็อปแบบที่นั่นบอกใช่ไหมคะพวงมาลัยก็เลยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เชื่อมต่อกับบลูทูธของเราเพื่อรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยด้วย บริเวณด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็ควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง หน้าปัดมาตรวัดเรือนไมล์นะคะ บอกเลยว่าก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ดูทันสมัยแล้ว ถัดมาที่ด้านของฟังก์ชันความบันเทิงนะคะ คันนี้เขามีจอที่เป็นจอทัชสกรีนมาให้แล้วขนาด ห้า นิ้ว จอตรงนี้นะคะจะมี Navigator นำทางด้วย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ของเราได้ เพิ่มเติมได้ในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เบื้องต้นก็จะมีเรดิโอมาให้อยู่แล้ว แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่มีช่องใส่ ซี ดี มาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือตัดออกไป รถปีใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีช่องใส่ ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี แล้ว เพราะว่าเขาก็จะไม่นิยมใช้งานกันแล้วนั่นเองค่ะ ระบบแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมือปรับหมุนนะคะ ใช้งานได้ง่าย ๆ แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ ถัดมาบริเวณนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วนะคะ ให้สองช่อง แล้วก็ซึ่งช่องวางแก้วตรงนี้นั้นชอบมากเลย เพราะถ้าหากว่าเราไม่ได้วางแก้วไม่วางสิ่งของอะไร เราสามารถปิดได้ค่ะ อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ไฟรูมติดทุกดวงนะคะ ใช้งานได้ทุกอย่างเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ เป็นเกไว้สำหรับเก็บเอกสารเก็บของต่างๆ คันนี้ book service อยู่ครบถ้วนเลย รถยนต์เนี่ยเป็นรถยนต์มือเดียวนะคะ เจ้าของมือเดียวมาจากป้ายแดงไมล์เพียง ห้าหมื่นสามพัน กับ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น รถเข้าศูนย์ตลอดสามารถเช็คประวัติได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้าต่างๆ เดี๋ยวนั่นจะลองไปนั่งในส่วนผู้โดยสารด้านหลังดูบ้างนะคะ เราจะดู headroom แล้วก็ legroom ของคันนี้กันว่านั่งสบายไหม และนี่ก็เป็นในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะปลื้มมากเลยค่ะ เพราะว่า headroom legroom นั่งสบายมาก เหมือนนั่งรถตัวเองเลย ไม่ใช่นะคะ เรียกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยคุ้มมากๆ แล้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเขามีในส่วนของแอร์หลังให้ด้วย ตรงนี้เปิดปิดได้นะคะ แถมช่อง power outlet ให้ผู้โดยสารด้านหลังสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือให้อีกหนึ่งจุดค่ะ เบาะก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน มีที่วางแก้วน้ำ แล้วก็เป็นพนักพิงแขนได้ด้วย เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้าไม่บอกว่าเป็น Eco Car ต้องคิดว่าเป็นเก๋งซีดานแบบขนาดกลาง หรือว่าขนาดใหญ่ขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าออปชันเขาจัดเต็มมาก คันนี้ใครได้ไปคือคุ้มค่ะ เดี๋ยวนั้นจะพาไปชมราคาแล้วก็เรทผ่อนของคันนี้กันเลยค่ะสำหรับราคาของรถยนต์ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสองห้า RS วันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแส สี่หมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อนเบาๆค่ะ ผ่อนเพียง ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นนะคะ การรับประกันหลังการขายของเราก็ยังมอบให้กับคุณลูกค้าเช่นเดิมค่ะ รับประกันหลังการขายในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีกด้วยนะคะหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยค่ะ โปรโมชั่นยังมีอยู่จนถึงสิ้นปีนี้นะคะ เหลือเวลาอีกเพียง หนึ่ง เดือนเท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของแนนและรายการแนนในตัส by เก่งพระรามเก้าแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า แล้วมาติดตามกันค่ะ ว่าแนนจะนำรถยนต์รุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันอีกค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนและรายการแนนในตัส by เก่งพระรามเก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ